เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของการปรับดันใหม่เนาะ ครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของ การปรับ patch ของดันใหม่นะครับ จริงๆผมก็พูดไปในอัปเดตแล้วแหละ นะครับ แต่ว่า เรามาดูครับสิ่งที่น่าสนใจคือเกฟนะครับเกฟมีการปรับเลือดบอสเยอะมากนะครับ ลองจากดันจีนนะ อ่ะ ก็คือ เกฟ1นะครับแต่เวลาเนี่ยทำรอบได้ง่ายขึ้นครับหมายถึงว่าทำรอบ เอสอะได้ง่ายขึ้น เพราะแต่ก่อนเห็นไหม อย่างเกฟ1เนี่ยจะอยู่ที่เวลา1นาที50ซึ่งผมบอกเลยผมทำไม่ผ่าน แต่ปัจจุบันนะครับเพิ่มเวลาให้เป็น2นาที40นะครับ แล้วก็เลือดบอสนะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองดูแล้วไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับส่วนเกม2นะ ก็จะเป็นทางด้านของ เวลานี่ครับ2นาที10แล้วก็ ปัจจุบันจะกลายเป็น2นาที30นะครับแล้วก็เลือดบอสเท่ากับเกฟ1แต่ว่าค่า def ของบอสน่าจะ เยอะกว่าใช่ไหมตามระดับของ บอส แล้วก็ทางด้านของเกฟ3ครับจะมีทางด้านของเวลาที่เพิ่มขึ้นมาเป็น2นาที20แต่ก่อนผมบอกกันนะลงเนี่ยลำบาก แล้ว ตอนนี้มี skip บอสเพิ่มอีก 0.05 แต่ตอนนี้ลงง่ายขึ้นครับแล้วก็เลือดบอส คือสมเหตุสมผลนะไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกฟส่วนเกฟ4นะครับเป็น พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่มีการปรับอะไรทั้งนั้นนะครับแต่3ใบนี้สามารถ นำไปทางด้านของ การ ผสมกัน เรียกว่าเกฟ1เกฟ2เกฟ3มารวมกันเป็นเกฟ4นะครับ อ่ะ โอเค มานี้นะครับ เอาละครับหลังจากที่เราลงเกฟ1เกฟ2ไปแล้วนะครับวันนี้จะมาลงเกฟ3นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะพูดเหมือนเดิมเลยเซตไรเดอร์นะครับ บวก9นะครับอ48แล้วก็อ52ชิ้นนะครับทางด้านของแคสก็จะเป็นทางด้านของหน้า1ปี ของผม1ปีนะครับหน้า1ปีของผม1ปีเอา100เลยนะ2ชิ้นแล้วก็เสื้อวันเด็กกางเกงวันเด็กครับอ50แล้วก็มือไก่นะครับอ100แล้วก็เท้าตกปลาอ100นะครับถ้ามีเท้าไก่เนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่านี้นะครับกิเลสผมจะเพิ่มมากกว่านี้นะ แล้วก็ยัดแก้วได้เพิ่มกว่านี้ แล้วก็ทางด้านของ3ส่วนครับเป็นทางด้านของ3ส่วนคริสต์มาสนะ แล้วก็ฮิตนะครับอยู่ที่ 3,979 แล้วก็สเปซ 3,743 ครับ HP อยู่ที่ 24,000 จริง HP มันก็เยอะไปนะ HP <laughs> อยู่ที่ 16,737 ครับแล้วก็ cri rate ผม level up มาเป็น 61 มันเลยเพิ่มมาให้อีก 1 เป็น 101 นะครับแล้วก็ cri damage เป็น 171.1 นะครับแล้วก็ทางด้านของสัตว์เลี้ยงผมได้ เพนกวินมานะครับเป็น cri damage 4.1 นะแต่บางคนใช้กวางได้ 10เนี่ยผมว่าก็สุดยอดนะจริงคิดไปคิดมาผมอยากได้กวางเหมือนกันนะแต่ว่า ซื้อไม่ทันแล้วนะครับมาเรามาลงกันนะของดันเกฟ3อันที่ผม ลงบ่อยที่สุดละมั้งยังเหลือบัตรอยู่เลย200กว่าใบนะครับไปเราไปจัดกันดีกว่า ดันเกฟ3เป็นดันที่ผมชอบที่สุดแล้วเพราะว่าแต่ก่อนมันลง ได้เงินเยอะครับเงินเยอะแล้วก็ทางด้านของ เวลาเนี่ยค่อนข้างทำรอบได้เร็วนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ทำรอบได้เร็วไหมส่วนตัวผมก็ยังมองว่าทำรอบได้เร็วอยู่นะครับ แต่มันสนุกตรงขึ้นตรงที่ว่า ได้กดเยอะขึ้นแล้วก็ อะไรไอตอนจบอะเราสามารถ เอาใบ ไปแลกเป็นเกม4ได้คือลงเกม4ฟรีนะถ้าเราลง1 2 3อันที่บอกครับลงอาทิตย์ละ1ก็ได้อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละแบบดันอะ สมมติว่าเราลงเกม1อาทิตย์นี้อาทิตย์ต่อไปเราลงเกม2อาทิตย์ต่อไปลงเกม3อาทิตย์สุดท้ายลงเกม4อย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าเราลง เกม3เกม เพื่อเอาบัตรฟรีเกม4เนี่ยถ้าเราคิดอย่างนี้คือแบบ คือดีนะ แล้วเราลงเกม4ฟรีอ่ะเท่ากับเราลงเกม4ฟรี <laughs> เกม4เราก็ลงรอบได้เยอะอีกเกมเนี้ยทำเงินอีกโอ้โห เพราะว่าการปรับครั้งเนี้ยค่อนข้างได้เงินทางด้านของเกม4อ่ะเราจะได้ถ้าเราลงดีๆอ่ะเราได้เงินเยอะนะ เหมือนค่าบัตรพวกเนี้ย มันก็จะตกราคาใบละประมาณใบละบาทเลยนะครับ เพราะว่าเกม4ลงฟรีใช่ปะล่ะ เป็นไง ผมว่าดีนะสุดท้ายเกม4ก็คือทุกคนก็ต้องไปลงเกม4เพราะเอาบัตร3ใบเนี่ย ลงได้เลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน drop บอส 100% เลยนะ เกม4ก็แบบ เหมือนได้ ลงฟรีอ่ะเกม4เหมือนเขาอยากให้เราไปลงหลายๆดันกระจายกันนะครับ เพราะบางคนก็ลงแต่เล่นลงแต่เกม4อย่างเดียวเนี่ย แต่เกม4ก็โดนเอาออกจาก คือเอาออกจากร้านค้านะครับมากลายมาเป็นใบแรกแล้วแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับเกม4คนก็จะไปลงเกม1 2 3เพิ่มขึ้นเพื่อเอาบัตรเกม4บางคนก็อาจจะดองเกม4ก็ได้ผมว่าจะดองบัตรเกม1เกม2เกม3แล้วก็ลงเกม4ทีเดียวประมาณนั้น เอา มา เนี่ยแต่ว่าเวลา skip อะผมดูสังเกตนะนาที33แล้วอีกต่อไปมันจะเพิ่มเป็นนาที38เลยนะ37เพิ่มเวลา ผมโดนอะ skip ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ แก้ได้ไหมนะไอตัว skip ไอตัวของอันเนี้ย มันเหมือนมันโกเวลาเราครับ <laughs> ดีที่แต่ว่าดีนะครับที่เขาปรับเป็น2 นาทีกว่าให้2 นาที 20มั้งดันนี้ เขาก็ลงประมาณนี้แหละครับประมาณนาที40นาที50ผมก็ลงเท่ากับ ตอนที่ยังไม่ปรับ เวลาผมก็ประมาณนี้เพราะว่าไรเดอร์มัน e spam ได้รัวๆไง เนี่ยข้อดีของไรเดอร์ผมบอกเลยเซตไรเดอร์เป็นเซตที่ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบว่า e รัวๆ อันนี้ก็ e รัวๆก็ใช้ shadow อีกก็ได้ mana เพิ่มอีกพับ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 รัวๆเลยจบ เรียบร้อย อ่ะ พอเราจบลงดันครับทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าขยายตัวเนี้ย ที่เราได้มาเนี่ยระหว่างเอาไปย่อยกับเอาไปทางด้านของขาย NPC เนี่ยคุ้มกว่าผมบอกเลยนะว่าย่อยคุ้มกว่าแต่ย่อยใช้เวลาในการที่เราจะขายค่อนข้างนานครับแต่ถ้าเราไปทำไปตีบวกอ่ะก็ไม่ ปัญหาหรอกถ้าเราจะไปทำไปตีบวกแล้วตีบวกไอเทมเพิ่มมูลค่าของเราก็ได้หรือเอาอันนั้นตีบวกไอเทมเราไปย่อยก็ได้ครับ แต่ผมก็ยัด NPC นี่แหละมิงมิงเหมือนเดิมครับประมาณนี้ สำหรับใครที่ลงแล้วได้คูปองครบ3อันก็สามารถเอามาแลกได้ที่ NPC มิงมิงนะครับเนี่ยตรงนี้นะ แล้ว คลิปหน้าเป็นไรนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการลงเกม3การปรับใหม่หลังจากปรับใหม่ ก็ใช้ E เยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้ลำบากขนาดที่ว่า สำหรับผมไม่ได้ลำบากขนาดที่ว่าไม่ผ่านนะเพราะว่าผมก็เซตประมาณนี้แหละนะครับ ของประมาณนี้ก็ ถือว่า กลางๆแล้วกันของวันที่ผมมองว่ากลางๆครับไม่ได้ของแบบแรงขนาดที่แบบว่า ลงสบายไหมก็ไม่ได้มาลงสบายก็ลงกลางๆอะ ลงได้แล้วกันใช้คำว่าลงได้ครับโอเคคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผม